I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in.
สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับ ที่เคอยู่ตอนนี้ก็เป็นคอนโดในเอ่อชินจูกุนะครับ ย่านชินจูกุ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างล่างนี้ อันนี้เป็นจากวิวคอนโดเคนะครับ ในตอนคืนนี่จะเป็นแบบร้านอาหารตรงเนี้ยแต่ไว้ต้องมากินแล้ว มันเป็นร้านอาหารที่แบบมีชื่อเสียงมากๆ เพราะเมื่อคืนตอนมาถึงที่พักเนี่ย คนต่อคิวนี่แบบไปถึงหน้าซอยเลย ก็เดี๋ยวต้องมาทำวิดีโอให้ดูแล้วว่าว่าร้านนี้ทำไมคนมันเยอะแล้วก็ทำไมมันมีชื่อเสียงขนาดนี้นะครับ ก็ตอนนี้เคก็เพิ่งแต่งตัว อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ เออร้อนมากๆเลยตอนนี้ ตานี่ไม่เปิดแล้ว นี่ก็เป็นคอนโดที่เคพักอยู่นะครับ นี่อยู่แค่ตรงข้ามของคอนโดเลยอะ เป็นร้านที่น่าจะมีชื่อเสียงสุดๆ เพราะว่าตอนคืนจะเป็นแบบคนจะต่อแถวกันเยอะมากๆ ก็เดี๋ยวก่อนกลับต้องมีโอกาสได้มากินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ยังไม่ได้กินอะไรเลย ไปตามไปดูกันเลยว่าเคจะกินอะไรกัน
I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air and now it's starting to spin. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I wouldn't change it if I could, could, could.
ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีชิบูยะนะครับ ก็ตัดสินใจมาหาอะไรกินที่ชิบูยะ โอ้ยเสียงดัง เมื่อกี้ก็เจอคนออสเตรเลียด้วย ไปคุยกับเขา พูดทำไมเนี่ยเนอะ ช่างมัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วที่ชิบูยะนะครับ ตรงนี้เป็น เดี๋ยวจะเดินข้ามไปนั่นแหละ ทางข้ามนั่นแหละ ก็ชิบูยะจะเป็นที่ที่แบบเรามาหาอะไรกินกันนะครับสำหรับกลางวันนี้ ก็โอเคตามมาเลย อ๋อเมื่อคืนก็มานะที่เนี่ยเมื่อวานแบบมันมาเดินเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยเพื่อนพามาแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าลืมเอากล้องมา ลืมกล้องไว้ที่โรงแรม เพราะเมื่อคืนมากินอูด้งกัน ก็อยู่ที่ร้านอาหารเรา เคสั่งเป็นเป็นเซตข้าวกับอันเนี้ยไม่รู้คืออะไรคือว่าที่ญี่ปุ่นมันเจ๋งมากเลยเวลาออเดอร์อะไรอ่ะก็จะสั่งแบบตู้ข้างหลังเนี่ยแล้วก็กดกดปุ่มเอา เจ๋งเหมือนกัน ที่เคสั่งจะเป็นเนี่ยแหละ หมูอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ซอสอยู่ตรงนี้อะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อ่ะต้องลองนะ อันนี้น่าจะสำหรับสลัดแน่เลย ลองดูก่อน อร่อยของจริง เครปอร่อยมาก อันนี้เครปครั้งแรกเลยอ่ะ ปกติเคยกินแต่เครปที่ร้อนๆอ่ะ อันนี้เครปเย็นๆ อืม มีสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต กล้วยแล้วก็ครีม อืม มีแต่ของกิน <laughs> กินไม่หยุดเลยเนี่ย ตั้งแต่มาที่เนี่ยชิบูยะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงที่แบบ crosswalk ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในชิบูยะนะครับ ก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แบบข้าวเช้าก็กินที่นี่ข้าวเย็นก็กินที่นี่แล้วก็เดินช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยเออแล้วก็ที่ชอบเลยที่แบบญี่ปุ่นกับที่อเมริกาคล้ายๆกันก็คือพวก shop มันจะตั้งอยู่ข้างนอกไม่ได้ตั้งอยู่ในห้างอ่ะแถมอากาศมันก็โอเคนะตอนนี้เดือนพฤษภาแต่อากาศก็แบบเย็นๆสบายสิบแปด สิบเก้าองศาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลับไปที่คอนโดนะครับโอเคตามไปกันเลย
Has been running out of air, and now it's starting to spin. You make me feel
อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ ที่เราจะนั่งจากสถานีชิบูยะที่นี่นะครับแล้วก็กลับไปที่ชินจูกุนะครับชินจูกุหรือเปล่าใช่ดิที่คอนคอนโดอยู่ที่ชินจูกุนะครับ จะโชว์ความโปรไม่ต้องอ่านภาษา ไม่ยากหรอกมั้ง ร้อยหกสิบ ร้อยสิบ ตาดา กำลังรอรถไฟไปชินจูกุอยู่นะครับจากชิบูยะไปสาม station นะครับเดี๋ยวขึ้นขึ้นรถไฟก่อน อันนี้ต้องพูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่า คนในรถไฟมันจ้องเรากันอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งลงมาจาก รถไฟนะครับถึงที่สถานีสถานีชินจูกุแล้วครับ ตอนนี้เสียงดังรถไฟเสียงดังมาก เมื่อเช้าอ่ะ เรากำลังขึ้นรถไฟใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็มีคนเหมือนแบบประตูกำลังจะปิดแล้วก็พยายามเอา มือหรือเอาอะไรไม่รู้อ่ะแบบกั้นประตูไว้อ่ะนึกว่าแบบหนีบมืออยู่แล้วมือขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แต่แบบเหมือนมันมีกระเป๋าของเขาอยู่ติดอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็วิ่งตามรถไฟอะไรก็แบบช็อกมากเลยนึกว่าเป็นแบบมือคนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็กำลังจะกลับคอนโดแล้วนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ถูกมากๆ เป็นร้านอูด้งนะครับ ดูจากราคาแล้ว เนี่ยไม่กี่บาทเอง ประมาณ เก้าสิบ บาทร้อยหนึ่ง ถือว่าถูกมาก ร้านอาหารที่นี่ส่วนมากแบบราคามันจะตกที่ประมาณ สามร้อยสี่ร้อย บาทประมาณเนี้ยครับ ถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะครับ คอนโดอยู่ตรงนี้แล้วค่อยลงมาหาอะไรกินข้างล่าง ขึ้นมานอนแป๊บเดียวเช้าเลย โอเค อาจจะขึ้นมานอนสักสิบ สิบห้านาที แต่ยาวเลย สิบสอง ชั่วโมงตั้งแต่ สองทุ่มจนถึง แปดโมงเช้าตอนนี้เลยนะครับ คลิปหน้าเคสัญญาว่าต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเคขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่อวันนี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้ตามเคคลิปหน้าด้วยนะครับ